ซี่ใจร้อนไม่มีการชะลอความเร็ว พุ่งฝ่าขบวนรถฉุกเฉิน ชนตำรวจจราจรที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก ระหว่างการนำส่งอวัยวะสำคัญคือปอด เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศิริราช เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ย่านราชดำเนิน ขณะที่ตำรวจจราจรตั้งใจทำหน้าที่เปิดทางให้รถฉุกเฉิน เพื่อแข่งกับเวลา ทุกวินาทีคือความหวังในการยื้อชีวิตผู้ป่วย แต่แท็กซี่คันดังกล่าวกลับไม่หยุดไม่ชะลอ ซ้ำยังเร่งเครื่องพุ่งเข้าชนตำรวจจนได้รับบาดเจ็บต่อหน้าต่อตา ประชาชนและเจ้าหน้าที่ ชาวบ้านและคนในโลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง ว่าพฤติกรรมเช่นนี้คือความเห็นแก่ตัว ขาดจิตสำนึกไม่ควรเกิดขึ้นบนท้องถนน โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคน และยังเป็นการไม่ให้เกียรติการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เสี่ยงอันตรายกลางถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจฝากเตือนไปยังผู้ขับขี่ทุกคน หากพบรถพยาบาลหรือขบวนนำส่งอวัยวะ ขอให้ชะลอและหลีกทางทันที เพราะสิ่งที่อยู่ในรถคือความหวังครั้งสุดท้ายของใครบางคน การขับรถโดยขาดสติและความรับผิดชอบ อาจทำลายชีวิตทั้งผู้ป่วย เจ้าหน้าที่ และแม้แต่ตัวผู้ขับขี่เอง
ต้องการรถนำอวัยวะจองทางใต้ด่วนของนายชุดช่างเคลื่อนที่เร็วจราจรการทางตำรวจทางหลวงนำวยี่สิบสองรพศิริราชเรียบร้อย